สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสวัสดี FC Channel โอ๊ตรถมือ 2 ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมยืนอยู่ที่โกดัง 3 โกดังเก็บรถเข้าใหม่ของทางเพชรยนต์นั่นเอง แล้วก็จะพามารีวิวรถกระบะอีก 1 คันนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 E Plus นะครับปี 2018 นะครับเป็น 4 ประตู Prerunner นะครับ ได้เป็นสีขาวนะเกียร์ธรรมดานะฮะคันนี้เลขไมล์ใช้แล้วอยู่ที่ 129,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วยนะ600,000กว่าบาทเท่านั้นเองนะบอกก่อนเลยนะครับ ราคาดีนะครับผ่อนถูกด้วยประมาณ 11,000 12,000นะครับ ใครสนใจนะครับ แคปรูปแล้วก็จำเลขทะเบียนไว้เลย แล้วก็ติดต่อผมเข้ามาครับที่เบอร์ 0984465222 นะฮะสำหรับ รีโวคันนี้นะครับ เป็นตัว e p l u s นะครับ ไฟที่จะได้นะครับ ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime running อันนี้คือเป็นไฟโคมเดิมนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะลวดลายรังผึ้งสีดำตัดกับตัวโครเมียมนะครับ บริเวณกันชนด้านล่างด้วยก็เช่นกันนะฮะ เป็นลวดลายรังผึ้งเหมือนกันแต่จะเป็นดำด้าน มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ เป็นไฟแบบ LED นะครับ เป็นไฟ LED เลย สเปคเดียวกับตัว Fortuner นะครับ แล้วก็ตัวไฟทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ หน้าซ้ายรายละเอียดดีนะครับ สวยไม่มีร้าวนะครับ ไม่เหลืองนะครับ โคมเดิมนะ แต่เป็นโคมเดิมนะนี่นะครับ มีติดตัว roll bar มาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวล้อนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กขอบ 17 นะครับดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลัง แล้วก็ได้ยางปี 21 นะคันนี้ได้ยางปีใหม่นะครับ ยางปีใหม่ด้วยนะคันนี้ช่วงล่างอ่ะดูกันหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวช่วงล่าง ช่วงล่างอันนี้คือเดิมๆนะครับ ก็คือไม่ได้มีการเซ็ตไม่ได้มีการทำอะไรมาช่วงล่างเดิมไม่มีสนิมนะครับ ส่วนคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลย ทุกบานนะครับ ฟิล์มดำนะครับ กรอบกระจกเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวนะครับ มือจับเปิดประตูก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะสำหรับคันนี้มีติดกันรอยมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับ จะเห็นได้เลยว่านี่เป็น part เดิมติดรถมานะฮะแผงประตูนะครับ ด้านในตกแต่งด้วยสีดำนะครับ สีดำตรงนี้จะเป็นบุหนังนะครับ สภาพตัวพวงมาลัย เอ้ยไม่ใช่ ตัวประตูนะครับ แบบพวงมาลัยเฉยเลยนะครับ ตัวประตูนะครับน็อตไม่มีไขนะครับ แล้วก็พวกตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ มีจอ touch screen แอร์แบบ manual นะครับ มี power outlet ให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็นี่เก๊ะเก็บของนะครับ แล้วก็กล่อง cool box นะครับ สวยๆนะฮะ รถคันนี้ 2.4 E Plus นะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เดินตะเข็บสีขาวนะครับ เบาะสภาพสมบูรณ์ นะครับ พร้อมใช้งานมาก เบาะสวยนะ เบาะสวยเลยนี่ภายในนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเสาบีนะครับ อันนี้เห็นเลยว่าโครงสร้างเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักจากทางด้านข้างมานะครับ นี่ ตัว กระจกนะครับ กระจก นี่ก็จะเห็นได้เลยว่าเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็หัวน็อตบริเวณประตูหลังนะครับ เดิม อันนี้สติกเกอร์อาจจะเลือนลางนะ แต่ว่ายังติดอยู่นะ นี่ มันลอกๆนะครับ ตัว ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองด้านเลย นะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะ มีที่พักแขนให้ด้วย มีวางแก้วน้ำอีกต่างหากนะครับ นี่ สภาพตัวเบาะนะครับ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะ ตัวโครงสร้างนะครับ เหลี่ยมสันตัว body นะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆนะ นี่อ่ะดูกันต่อ มีติดตัว roll bar มาให้นะครับ เป็นสแตนเลส นะสำหรับอันนี้นะครับ เป็นเหล็กเป็นสแตนเลสติดมาให้จากเจ้าของเดิม แล้วก็ตัว ช่วงล่างนะครับ ตัวแชสซีนะแชสซี ไม่มีสนิมนะ มันมีแค่รอยที่จากการใช้งานแต่ว่ามันไม่ได้จอดแช่น้ำจนสนิมขึ้น ทั้งคันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แล้วก็จะมองเห็นตัวยางอะไหล่มียางอะไหล่อยู่นะครับ ด้านท้ายตัวสติกเกอร์ Prerunner นะฮะสติกเกอร์ Prerunner ส่วนด้านท้ายนะครับ ประตูฝาท้ายนะครับ เดิมกันชนเป็นโครเมียม นะครับ อันนี้ก็เดิมติดรถมานะ ไฟด้านซ้ายนะครับ อาจจะมีแบบแตกลายงาเล็กน้อยนะครับ มีแตกลายงามาบ้างแต่ว่าเป็นโคมเดิมนะ โลโก้โตโยต้านะครับ กล้องมองหลัง ที่จะเปิดโครเมียมไฟเบรกดวง 3 อยู่ครบ ตัวรุ่นนะ สัญลักษณ์รุ่นตัวหนังสือตัวรุ่นนะครับ ตัวนี่อะไรพวกเนี้ย part ติดรถมานะ ส่วนไฟด้านขวานะครับ ไฟท้ายรายละเอียดเดิมนะ สัญลักษณ์คำว่า Prerunner เริ่มจางๆแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่ครบนะฮะ ยังติดมาให้ครบเลย กระบะท้ายนะครับ มีติดกันกระแทกด้านท้ายเป็นของ Aero Clarks นะครับ ติดมาให้นะ ติดมาให้ตามนี้เลย แล้วก็ ตัว โครงสร้างด้านท้ายตัวรถนะฮะ จะเห็นได้เลยว่า อันเนี้ยมันไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนเข้ามานะ รถไม่มีชนเราการันตี นะครับ ให้ดูตัวสภาพตัวรถ นะฮะหัวนงหัวน็อตนะครับ นี่ประตูท้ายปิดได้สนิทนะครับ ตัวแนวช่องไฟนะฮะระยะห่างปกติ ใครที่หาอยู่นะ ติดต่อเข้ามาเลยนะติดต่อเข้ามา นี่ติดต่อเข้ามาเลย รถยังไม่มีเจ้าของ นะครับ ส่วนราคา นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแต่เรามาดูประตูด้านหลังก่อน นะรายละเอียดตัวประตูนะครับ สติกเกอร์ล็อกนิรภัยนะครับหัวน็อตไม่มีรอยไขนะแผงประตู มีแต่คราบเลอะเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ ตัวกระจกนะครับ part จากโรงงาน ส่วนเสาบีนะครับหัวน็อตนะครับจุดน็อตยึด นี่ก็รายละเอียดเดิมๆนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้าตรงนี้นะฮะ ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะ รายละเอียดเดิมๆนี่ตรงนี้ตัวเบาะ สภาพสมบูรณ์นะครับ ยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะถ้าใครดูแล้วก็ชอบก็ติดต่อเข้ามาเลยอย่าช้านะฮะรถที่นี่มีเยอะแต่ว่ามาไวไปไวนะต้องบอกกันอย่างนี้เลย ส่วนฝั่งคนขับนะฮะกระจกเริ่มที่กระจก part จากโรงงาน ตัวแผงประตูนะครับเหมือนกันรายละเอียดสวยนะ แดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock นะครับกระจกเปิดปิดไฟฟ้าพับปรับไฟฟ้า นะนี่ เป็นไงภายในนะครับภายในคันนี้สวยๆเลยนะ ตัวเสา B นะครับฝั่งขวาหัวน็อตเดิมนะครับ อันนี้ก็หัวน็อตเดิมเช่นกัน นะตัวเบาะนะครับ รายละเอียดตัวเบาะ เป็นปรับธรรมดานะแต่ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะสวยมากนะครับ ต้องขออภัยนะวันนี้รีวิวไป <laughs> เหมือนน้ำมูกจะไหลนะฮะไม่ว่ากันนะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์และสตาร์ทเครื่องด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน นะครับ เลขไมล์102,000 29,000 กว่าโลนะฮะ 129,536 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ ราคา 619,000 บาท นะครับ 619,000 บาทสำหรับรถสภาพแบบนี้สภาพสวยนะ พวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction นะครับหุ้มหนัง3ก้านนะครับ ตัวสัญลักษณ์อะไรต่างๆก็ คมๆสวยๆเลยไม่มีถลอกนะครับถือว่าสมบูรณ์นะแล้วก็ แอร์ก็ เย็นดีนะฮะจอ touch screen นี่เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับส่วนกล้องมองหลังนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร นะโอเค นะ619,000 บาท สำหรับ Hilux Revo 2.4 E Plus ปี 18 คันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตรนะครับ150 แรงม้านะ ตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่ไม่มีคราบรั่วซึมนะเขม่าน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ไม่มีนะไม่มีซึม นะ ไม่มีซึมแล้วก็ ตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้าง ตัวแผ่นเพจนะครับอันนี้แผ่นเพจรถนะตัวแผ่นเพจมก.ก็ยังติดอยู่ อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับว่าหัวน็อตเป็นยังไงนะครับ โครงสร้างสวยๆ นะ รถไม่มีชนนะต้องบอกก่อนนะครับคานหน้าเดิม สัญลักษณ์ตัว L นะฮะสัญลักษณ์ตัว L แล้วก็ตัวหนังสือตัว R นะครับหน้าขวาอันนี้ก็เดิมเช่นกัน นะ ตัวคานด้านหน้า หัวน็อตอะไรพวกนี้ก็คือเดิมนะครับเม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจน นะให้ดูเลยทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่นะครับตัวปั๊ม โตโยต้าบริเวณฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะฮะมีแผ่นกันความร้อนนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ นะ สวยงามนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะดูคันนี้จบก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคันนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 E Plus ปี 2018 4 ประตู Prerunner นะครับ ไมล์ 120,000 กิโลราคา 619,000 บาทนะครับสนใจให้ติดต่อเข้ามาเลยนะฮะแล้วก็ก่อนจากกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามมันด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถจากทาง Channel โอรถมือ2นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมรถเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ